คู่นี้นะครับก็เป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงเช่นกันนะฮะก็ ก็เป็นพระ คนละยุคเช่นกันนะครับนะฮะ ก็องค์ซ้ายเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นพระยุคต้นส่วนองค์ขวาสนิมแดงเนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นพระยุคสุโขทัย นะซึ่งมันมีอายุแตกต่างกัน สี่ห้าร้อยปีเลยทีเดียวนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับว่า พระเนี่ยนะฮะเนี่ยอ่ะเรามาดูกายภาพกันก่อนนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยของยุคต้นนะฮะเขาจะเป็นผลึกเป็นมีเม็ดแร่นะฮะต่างๆนะฮะ อ่ามีการเกิดออกไซด์ที่ซับซ้อนนะฮะ นะครับนะฮะแต่ส่วน อ่าของยุคสุโขทัยเนี่ยนะฮะอายุเจ็ดแปดร้อยปีเนี่ยนะฮะก็ยังไม่เกิดอ่าออกไซด์ซับซ้อนเหมือนกับพระยุคต้นนะฮะ ก็คืออย่างนี้ครับก็คือพระในสมัยโบราณเนี่ยนะฮะ อ่าวิธีการสร้างเขาเนี่ยก็จริงๆก็เป็นเนื้อโลหะผสมนั่นแหละแต่ว่า พระโบราณนะฮะส่วนใหญ่เลยนะฮะจะ อ่ามีส่วนผสมของทองแดงมากนะฮะนะครับแต่ส่วนและกรรมวิธีการสร้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ส่วนพระของสุโขทัยเนี่ยนะฮะนะครับ อ่าเขา อ่าเขา มีตะกั่วค่อนข้างมากนะฮะทองแดงค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นการเกิดออกไซด์ของทองแดงต่างๆเนี่ยนะครับในพระยุคเจ็ดแปดร้อยปีเนี่ยนะฮะเขาเขาก็เลยยังไม่เกิดนะฮะเพราะว่ากว่าจะเกิดออกไซด์นะฮะอ่าของสนิมทองแดงแบบนี้ขึ้นมาได้ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าพันปี นะครับนะฮะนะฮะเนี่ยมันชัดเจนนะฮะส่วนพระที่ เขาอายุยังไม่ถึงเนี่ยนะฮะนะครับแต่แท้นะแท้เหมือนกันนะฮะมันก็ยังไม่เกิดนะฮะ มันก็จะเกิดเนี่ยพวกไข นะฮะต่างๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยแต่ว่าเราก็จะเห็นนะฮะว่า บริเวณเนี่ยจะเกิดจุดสีฟ้าขึ้นมาแล้ว นะฮะเนี่ยนะครับเราจะเห็นเนี่ย อ่าตรงเนี้ยนะฮะเนี่ย นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ อ่าก็จะเกิดเป็นผลึกสีฟ้าขึ้นมาคือเพิ่งจะเริ่มเกิดนะฮะเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มเกิดนะฮะนะฮะเขาก็จะอ่าเป็นขึ้นมาเป็นจุดสีฟ้าๆอย่างนี้ก่อนนะฮะ นะครับแล้วพออายุเขามากๆเข้าเนี่ยอ่าพวกเม็ดผลึก แร่ต่างๆพวกนี้นะฮะที่เขาจะผุดออกมาจากในองค์พระเองเนี่ยก็จะกระจัดกระจายไปเกลื่อนทั้งองค์แบบนี้ นะครับนะฮะก็จะกระจายไปแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยเราก็มาดูความแตกต่างนะฮะว่าพระที่ถึงยุคจริงนะฮะนะฮะกับพระยุคสุโขทัยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยอะมากนะฮะนะครับแต่พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ทรงเดียวกันก็คือพิมพ์แก้มปะ นะฮะพิมพ์แก้มปะหน้ายักษ์อ่าหรือที่จะเรียกกันว่าพิมพ์นิยมหลังขีด อ่านั่นแหละนะครับเนี่ยก็คือ พระพิมพ์นี้นะฮะนะฮะเนี่ยเรามาดูความแตกต่างกันนะดูดูกายภาพเขา เห็นไหมฮะมันผิดกันชัดเจนนะฮะ นะครับเนี่ยนะฮะ นะครับชัดเจนนะครับ ความเก่าความอะไรมันมันแตกต่างกันเยอะมากนะฮะนะฮะ นะครับเนี่ยนะครับเราพิจารณาดูนะครับ